สวัสด so ีจ้าพ่งนี้พี่น้องอันนี้เบิองซุปซุปหาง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 งัวซุปหางงัวพี่น้องตุบซุปหางงัวประเดี๋ยวเบิองต้นอันอันนั้นตอนฮิตทิแรกมีอันนี้ต้นหอมต้นหอมอันฝรั่งบอกต้นนี้ใหญ่เนี่ยแค่รด แลกกหัวหอมไงพี่เนอะเปลือกกระบอกออกแล้วมันจะหอมแล้วก็มีพริกไทยตุ้นไ้เนี้ยซุปหางวัวซี่หมือนเสียบมีพริกไทยดำหอมใจบุงรลดยังดีพี่เนอะซุปหางวัวอันใหญ่โตหอม มือน,นี้บรรยากาศกะฝนดินพี่นอ้องาะเห็ดซุปกินเด้อพี่น,อนอ้องเด้อซุปหางวัวซุปหางงัวคนว่า,าซื้อมาจากแมคโครพี่นเนาะนี่มันเปื่อยเด้อพี่นอ้องซุปบัลลีเปิดไฟแห้งเปิดไฟค่อยอันเรากาัดสิยเห็ด ตุ้นไหวพี่น้องตุ้นไหวไล่อันนี้ยุงดกเพื่อให้มันเปื่อยเสดแจเปราบนเหนียวสุกทั้งหัวพี่น้องปิดฟ้าไว้ปิดสซนิดต้มสุกทั้งหัวไฟอ่อนๆพี่น้องแล้วก็สิมานันนี้เห็ดแป้งไว้แหละเห็ดคือ ไอ้คือแผ่นเคก้กเฮ็ดคืออัน,ปนแปง้งแผ่นเคก้กบอกเขาเอือดเนี่ยไปกินกับซุปได้ไหมเนาะล่อหายซุปมันเปื่อยได้ที่ก่อนีวก็เสร็จไปทอดเดี๋ยวสิอันนี้ให้เบิ้งได้ไหมเนองเวลาตอนทอดทอดเฮ็ดคือไข่เกี่ยวนี่พี่น้องนี่จะมีปแป้งแล้วก็ นมกัไข mm ่กะเพื่อ <Maintenant> น <rences> ิดน้อยนี่เนาะเห็ดคือพลาชิเกินยังจังสี่นะเขาเอิ่น่าบ้านเอาก็เห็ดเป็นแป้งคืออันเห็ดโตเกียวเห็ดเค้กอีกอย่างประมาณนี้เด็กพี่เนาะบึงแต่เด็พี่น้องมาบึ้งได้ว่ามันจะเป็นออกมาด่างเลยเด็กพี่น้องเด้ออีกสักคู่ให้อัน ต้มสุกนมันเปวใหญๆก่อนจังจะเห็ดได้พี่น่ะันมีกว่าบรรยากาศพ้นฝนพี่เนาะ้นนี่ตกาเศร้านี่เศร้าล้นมดมืกมียู่กาล์มเได้พี่นนอะ คือปลาตองน้มถั่วมด้วยพี่หน่มแต่ันนี้คือกำมะลาะหนามถั่วมแต่ว่ามันกระสิตถ่วเป็นบางหมกวางหมงที่แยอยูุบถั่วมด้วพี่หนุ่มปลาตองถ่วมแล้วถ่วมแต่จมือว่านเด็ก็มีแจมือน,นี้นามไหลยังรุนแรงหนามเขาด้วยพี่น้องกุ้งไรยู่ไก่ปลาแกะเขากระลาบ้างด้วยพี่หนุ่มืิอนี้ ความพ้นตกเบิ้บขบลขึ้นเต็มขึ้นตกเบิดลมึอมันจะเศร้าอลไรพี่น้องยังบังคันได้ายุดยุ่มเต็มขึ้นนี่ตีหนึงเป็นเห่าป่านนี่ด้วยพี่นอ้องแกส้สะพานหิดอันนี้เห็บบึงด้วยพี่นอ้องตอนที่ทอดตอนนี้บึงแป้งว่าผสมอะไรอะไรใส่หยังมัง่ง ตามประสูตรตามภาษาภาษาด้วยพี่น้องหมักไก่ผัดไทยนะั่นไปกินกับซุปด้วยพี่น้องซุปหางหวัวว้าคนน่บาบาสทอดตุ๋มยำเลยค่อนอันนี้เห็ดเป็นซุปสดน้ำอากาศคืมๆด้วยพี่น้องอากาศคืมๆเห็ดซุปหางหวัวกิน นี่บ้านมีไช่อกแบบอกบบะเปิดหมอยน้ำเดือดก็หอมหอมพี่น้องสุกหางง้วตุ้นไปเรื่อยๆให้มันเปื่อยน้อพี่น้องร้องมันเสียเศแต่ว่าขันเฮากินกับเข่าก็ได้พี่น้อง กบเข่าก็เขา่เขาสวยห่อนๆนเนาะแล้วบางคนกันใส่อันอันนั่นก็ได้แป้งที่ว่าแป้งซาลีแป้งอันนี้เข้าเนี่ยแหละก็ไปลาใส่ไข่แล้วก็เกลือน้อยนึงก็ตีกรตีมันเขา่ากันแล้มาถอดไข่ได้พี่หนอง ทอดคือไข่นี่ยแหละก็มาหาัหาน่หนหันหันกินกับซุปด้วยพี่หนอแต่ว่าตอนนี้รอรอซุปก่อนรอซุปให้ซุปเปื่อยกคนพี่นอ้องสิเห็ดจะคอยมาเบิรงกันเด้อพี่น้องว่าเป,เป็นไปได้ยังกับเห็ดตับเบิรงในอัน YouTube Google ไปเนี่ยด้อพี่น้องเห็ดตามโทรศัพท์เด้อพี่นอ้องบ่ได้แม่นว่า คพ่อเห็ดหลั่งหอกอาหารเดื่อาหาเห็ดตามโทรศัพท์เขาบอกเห็ดไปแต่เห็ดตามเพิ่นเด้อพี่แส,บแสบ็แสบมาเส็บก็บค่อยมาหลุนกันได้พี่นอ้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อพี่นอ้องเด้อว,ว่าสิเป็นจังได๋ตอนนี้ซุปกระหอมหอมเปิดอีนีน่โอ้หิวเนาะพี่นอ้องซิมแล้วแซ่บนี่รอใหอยนางมีมันเดือดรอให้ยเนื้อมันเปื่อยก่อนเด้อพี่นอ้องเปื่อยจะกินเสียบสุกบรรยากาศก็กคึมคึม เป็นบรรยากาศเพิ่มพื้นตกเพียบหนึ่นสุป,ปรสิบทาง้าสุปปส์ออส,ปปสิบีโรงแรมฝนต๊มีใออกข้างหน้าต่างดิโมเมนต์ท่านนั้นส่องลมสิบิบเงียบพนสุป,ป คนนี้เราต้องมีพี่นาะบรรยากาศเพิ่มๆแบบเดี๋ต้องกินซุปพี่น้องกินเนื้อห่นเนาะเสด็งแรงสดห่อนต้มซุปหางูอ่พอดีร้านเลิกโรงเรียนพอดีพี่น้องเด็กกินเหมือนกัน เดี๋ยวยิ่งใส่สุกฤษจิพี่น้องก็ยังได้ยังการงางขมไปเลยสุกสิดีุ้นตุกกิ่งจอกแซกซอกแซกหนามถั่วอเลยพี่น้องเตะเมื่อคืนมันขังบ้านไม่มีคนอยู่เิ่นกับบ้าพี่น้องไม่มีคนสุภาอบ เบื้งมาหลุ่นกันเด้อพนะี่น้องว่าสิแซ่บซำมดรเด้อพีนะ่น้องเด้อขนะ้างนอกหน้าบ้านพี่น้องมีกระบ,บายมงค์เหรอฝนก็ยังลื่นอยู่คือเก่าพีนะ่น้องแล้แต่เศร้าป่นบ่มมี่ทาที่วาสีลิ่นตลอดเบื้องลื่นชกแซกชกเซกพี่น้องเล้ยเมื่อนี่ก็ไปไปทำงานพี่น้องยุดฝนตะก ไปบ่ได้ฝนตกก็หยุดนะคะเสียงทอเสียงหนำไรลกรดทอฝนตกดีดีพี่น้องหน้ามีระบายเนี่ยกับพระท่านเอออยู่ถ่วมอยูย่นี่ีมันบลายเขาบ้านนะพี่น้องมันสูงมันบลายเขาบ้าน แต่ว่าปะตองน้าถ่วมด้วยพี่น้องเอ้ยแถวอันดูแถวแกใกลก้เขาน่ะม,มันน้าถ่วมเส้นหินอันเขาทายล่งเฟสเนื้น้าถ่วมไหลบึมบึมเป็นตะยานเป็นตะยานพี่น้องเมื่อวานน่ะกะแถวโคกแอนโคเอินคุณท่างเขาอันเหนียเขาเอินเอมอมง ทางส,งสะพานสารสินขนโคกแอ่นบอกนั่นกระถ่วมด้วยพี่น้องนี่ปลาตองถ่วแต่ว่ากำมะลาออยงบ่มีข่าวเขายังบ่ประกาศพี่น้องกันถ่วมเขาก็ะจะประกศาศให้ระบ้างไพ่แต่ว่าเขาประกศาศไห้ระวัางไพ่แหละแต่ว่าันี่ยมาท่านเดียว,ว่ามีคาว,วาหนำถน่วมนำเขาเนี่ยมท่านเด็ไรล่ละมันระบายได้อยู่พี่นอ้องปลาตองมันทีแคบมันระบายไปได้อันระบายยาก เพิ่งนันนนำทะเลนุนผมรุดเป้าวะะ่าเศ้านำถล่มไหลแห้งแห้งแล้วนำเขาไหลวะะ่าเสีแต่ย่านไม่หรอกอย่ไปอยู่กัมา拉ไม่หรอกปวดตุกมึงบอด้ว่าสิยุทธบรดมีท่าที่ว่าสิยุทธได้พี่นอ้องอันนี้เห็นบาเห็นเม็ดฝนลงปปล่อยแต่ว่าบอดคิดว่าสิยุทธบง่งทองฝ่ามันเป็นสีแบบนี้โต๊ะบนมือพี่นอ้อง ลิ่นอยู่แบบนี้ละมืดมือขันไปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นได้ได้วยพี่น้องกำลังใจมีความหมายุดเด้อพี่น้องเด้อฝากไลค์ฝากแชร์กดไลค์กดแชร่หนึ่งกำลังใจหนึ่งอมเมนต์เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้อันน้องส่องไม้เด้อพี่น้อง ใช่กะบลูสิไบไทยยังบรูสิไปทางใดเด้อพี่น้องไปใส้มันกะเนาเที่ยงกันย่ำม,มันคันเด็ดๆก็ดกไปทํางานพี่น้องเออไม่ได้ไปเที่ยวทางใดแๆก็ไปทํางานแต่ว่ามืนอ,อนี้ฝนตกอยู่บ้านก็ออกไปใช้่ได้อีกฝนตกพี่น้องไปเด็ดเด็ดทะเลบรรยากาศหน้าบ้านตอนนี้บใบม่งวงละที่ใบสองละ ยังบรสันเศ้าฝนสืน่อตัวให้มันไปตกอยู่บ้บาน,นพี่น้องน้ำมันอัน้ามันใน,นนี่เนาะดอกไม้มันก็งามเลยเนาะพี่น้องเนาะหนามนแต่ว่าเขอบแม่ขก็ฝากข็เลยก็แจ้ก์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ไดพ้พี่น้องดูบา้านกับเห็ดเนี่ยเห็ดสุกหางงัวกิน ซุปครับท่านด้ซุปดอกพี่น้องกำลังตุนอยู่พอดีในร้านมาสี่มงแรงสามมงแรงไปตกินน้ากันเด้อพี่น,น้องมาเบื้องต้นกินเด้อพี่น้องว่าเป็นสเสพจำใจคลิปนี้ก็ไว้ปจำนี้ก็เด้อพี่น้องพอ,อก,กันคลิปหน้าเด้อจ้าเข้ามาหลักกระฟากก็ไลยก็แจ๊กติดตามก็ซ้ำซากไข่เห็นเด้อจ้าเป็นกําลังจใจเด้อจ้าช่องมาดามหลีเด,ด้อจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามด้วยพี่นอกคลิปนี้ไว้สเมัยก็ด้จ้าไปละจ้า